สวัสดีครับค่ำคืนวันพุธที่ สิบห้า ตุลาคมครับ วิเคราะห์ราคาทองคำกันกับผมจักรกริช คุประตกุลครับ เช่นเคยครับ ทองคำ ทำมีพฤติกรรม เช่นเคยคือ เป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็วันนี้ทำสถิติจุดสูงสุดใหม่อีกแล้วนะครับ ไปทำ จุดสูงสุดที่ ตรงนี้ครับ สี่พันสองร้อยสิบแปด นะครับ จุดสูงสุดตรงนี้เลยนะครับ สี่พันสองร้อยสิบแปด นะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นมุมมองก็ยัง เช่นเคยครับ เป็นขาขึ้นนะครับ อ่ะ จากที่เมื่อวานบอกว่าทองคำเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วเราก็ เมื่อเป็นขาขึ้น อ่า อ่า เมื่อวานนะครับ อ่า เดี๋ยวดูดูกราฟรายวันก่อนนะครับ นะครับ อันนี้คือกราฟรายวันนะครับ นะครับ ขาขึ้นนะครับ ทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ วันนี้นะครับ สี่พันสองร้อยสิบแปด นะครับ เอาละ มาดูกราฟ ของเมื่อวานกัน เมื่อวาน นะครับ อ่ะ นี่คือเมื่อวานนะฮะ นี่วันนี้ อันนี้กราฟชั่วโมงนะครับ เมื่อวานนะครับ มุมมองเราบอกว่าเป็นขาขึ้นนะครับ เรารอเมื่อเป็นขาขึ้นเรารอให้ ราคาย่อตัวลงมานะครับ เมื่อวานย่อตัวลงมานะครับ แล้วเราจะเปิดออเดอร์ buy นะครับ เมื่อมีแรงซื้อกลับเข้าไปเราจะเปิดออเดอร์ buy นะครับ เมื่อวานมีการย่อตัวลงมานะครับ แล้วเมื่อย่อตัวลงมาเราก็เริ่มมองหาแรงซื้อนะครับ แรงซื้อ ตรงนี้นะครับ อันนี้ย่อตัวลงมานี่ แรงซื้อเข้ามาแต่ยังนะครับ จนกระทั่ง มีจุดโลที่สองใช่จุดโลที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็จุดโลที่สองอยู่ตรงนี้นะครับ จุดโลยกขึ้นนะครับ จุดโลยกขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นแรงซื้อ confirm ว่าเป็นแรงซื้อจริงนะครับ ก็เลย สามารถ เปิดออเดอร์ buy ได้นะครับ เมื่อวานก็เปิดออเดอร์ buy นะครับ อันนี้ของเมื่อวานนะครับ จุด low ยกขึ้นนะครับ สังเกตจุด low ยกขึ้น มีแรงแรงขายย่อตัวลงมานะครับในแนวโน้มขาขึ้นย่อตัวลงมา แล้วมีแรงซื้อแต่ตรงนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ เป็นแรงขายทำจุดโลยกขึ้นนะครับจุดโลที่หนึ่ง นะครับจุดโลที่สองยกขึ้น แล้วก็เริ่มมีแรงซื้อตรงนี้ครับนี่แหละที่เป็นจุดที่ว่าเราสามารถเปิดออเดอร์ buy ได้เป็นแรงซื้อเป็นแรงซื้อ แรงซื้อที่ค่อนข้างมั่นใจได้ว่า เป็นแรงซื้อจริงนะครับเนี่ยผมเปิดตรงนี้นะครับช่วงค่ำๆนะครับ แล้วก็ ไปปิดตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็ ทำกำไรได้ประมาณ สองหมื่น จุดนะครับ เปิดตรงนี้นะครับเห็นว่ามีแรงซื้อเข้ามาจริงนะครับจุดโลยกขึ้นนะครับมีแรงซื้อเข้ามานะครับ แล้วก็ปิดปิดที่ตรงนี้ตัวผมเองตัวใช้ใช้หลักของเส้นสี่ชั่วโมงนะครับเส้นค่าเฉลี่ยสี่ชั่วโมงเพื่อเป็นจุดเป็นเป้าหมายให้ปิด อ่าปิดออเดอร์นะครับก็ได้ สองพัน จุดนะครับ เช่นเคยนะครับอ่ะหลังจากนั้น วันนี้ทำยังไงดีนะครับ ก็เช่นเคยครับ เมื่อมุมมองเป็นขาขึ้นนะครับนี่กราฟสี่ชั่วโมงนะครับจุดลงตรงนี้เราปิดเรียบร้อย เรารอหาในจังหวะที่ราคาย้อนกลับลงมานะครับ แล้วก็รอหาเมื่อย้อนกลับลงมาแล้วเราก็ หาจังหวะที่มีแรงซื้อกลับขึ้นไป ครับ มาหรือยังนะครับ มาดูกราฟชมกราฟนาทีกัน เริ่มมีเริ่มมี เริ่มมีการย่อตัวลงมานะครับวันนี้เริ่มมีการย่อตัวลงมาค่อนข้างรุนแรงนะครับ แต่ว่าในมุมมองของผมเนี่ย มันไม่เหมือนย่อตัวตรงนี้นะครับอันนี้ของเมื่อวานนะครับ อันนี้ย่อตัวเมื่อวานนะครับอันนี้ย่อตัววันนี้สังเกตใช่ไหม ตรงนี้มีนัยยะสำคัญที่สามารถหาราคาได้เปรียบ นะครับซึ่งราคาได้เปรียบอยู่แถวๆนี้นะครับ ส่วนนี้ยังนะครับยังไม่ยังยังหาราคาได้เปรียบไม่ได้ยังยังไม่เจอ ก็รอย่อตัวลงมาอยู่แล้วก็ ราคายังแนวโน้มลดลงอยู่นะครับ อันนี้ตัวผมเองยังมองว่ายังไม่ใช่จุดโลยกขึ้นนะครับเพราะว่าราคายังยังลดลงอยู่นะครับ ก็ รอก่อนนะครับเองจะรอก่อนนะจุดนี้ยังไม่ใช่จุดที่น่าสนใจที่ จะเป็น เป็นราคาย่อตัวแล้วได้เปรียบแล้วมีแรงซื้อกลับเข้าไปครับก็ ตามนี้นะครับก็เดี๋ยวดูว่าคืนนี้ได้ไหมนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยมาดูกันว่าเปิดออเดอร์ได้หรือเปล่านะครับแล้วเปิดออเดอร์ได้กำไรเท่าไหร่นะครับมุมมองเป็นขาขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เปิดออเดอร์ buy นะครับแต่รอในจังหวะที่ได้เปรียบแค่นั้นเองครับ ก็ ครับผมก็เช่นเคยครับ ก็ให้ทุกท่าน ครับขอแรงสนับสนุนขอกำลังใจจากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ค่ำคืนนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
พี่ยังจ่ายยังไม่จ่ายค่าเน็ตใช่ไหม
เออยังเลย ลืมไปเลย